ไม่ไม่
ร้านเนี้ยนอกจากสินค้าจะดีนะ
work
เวลาออกงานนะพริตตี้แม่งก็คัดดีเหมือนกัน เบอร์ตองตัวท็อปเลยร้านเนี้ยบอกประกอบกันเมื่อกี้สามชั่วโมงผ่านไป อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเส้นที่เป็น
ก็คือจะเป็นแนวเส้นที่มันเป็นเส้นอ่า
ถูกต้อง อันนี้เขาเรียกแนว cut off
แล้วทีเนี้ยไอ้นี่มันคือส่วนเนี้ย
ส่วนนี้คือส่วนที่มันฟุ้งเกินออกมา
ตอนเห็นได้ชัดเลย
ถูกไหมครับ แล้วก็เส้น cut off ของเราจะชัดมาก
Okay.
สวัสดีครับผมนทนะจ๊ะ วันนี้เราก็มาเยือนที่ร้านพี่สันนะครับ BT Premium สาขาบางใหญ่
ครับผม
ก็เป็นร้านโปรเจคเตอร์เบอร์ต้นๆของโซนนี้อ่ะวันนี้เรามีประเด็นที่จะมาคุยกันเรื่อง แอล อี ดี กับโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี
อ่า
ก็สมาชิกของกลุ่มผมหลายๆคนก็เถียงกันว่า เฮ้ย อันไหนดีกว่า แอล อี ดี แม่งจ่ายถูกนะ แต่ก็สว่างด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้ผมอยากรู้ว่าในมุมมองของช่างผู้ชำนาญเนี่ย
อือฮึ
อันไหนที่มันดีกว่ากัน
สวัสดีครับผม ผมเนี่ยนะ เดี๋ยวจะ test ให้ดูว่าระหว่างหลอด แอล อี ดี ตอนนี้เป็นที่นิยมมากเลยประมาณทรงแบบนี้ที่เป็นหัวโปรเจคเตอร์ลูกแก้วลูกเล็กแบบนี้
อ่าอ่า
กับโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี จริงๆ แบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวจะลอง test แสงให้ดูเบื้องต้น แต่ว่าวันนี้ที่เราจะพูดถึงก่อน ข้อดีของหลอด แอล อี ดี พวกนี้ก่อน
ครับ
ข้อดีคือหนึ่งไม่ต้องเปิดทำไม่ต้องอะไรใช้เวลาติดตั้งสักประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที ในกรณีที่คนทำเป็นนะครับ
อืม อ่า อ่า อ่า
ให้แสงได้ในระดับหนึ่งดีกว่าหลอดเดิม ขึ้นมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าแน่นอน
แสงเป็นสีขาวไหม
แสงเป็นสีขาวครับ
อ่า
มีให้เลือกตั้งแต่แสงสีขาวเปิดปิดเป็นแสงสีฟ้า เปิดปิดเป็นแสงไอบูมีหมดแล้วแต่ step ที่เลือกอ่า
เอ้าเหรอ โอ
มันมีห้ลาย step มาก แต่วันนี้ที่เอามาให้ดูเป็นหลอดสีขาวธรรมดานะครับ อันนี้ยี่ห้อตามตลาดทั่วไปที่ขายกัน
อ่า
ข้อดีข้อเสียก็จะต่างกันไป
ผมถามหน่อยตัวเนี้ย
ครับ
อายุงานอะนานไหม
โอ้ตอบยากฮะ เพราะว่าตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยมีทั้งของจีน
อ่า
จีน จีน
คือ
จีน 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 มันโอ้โห
จีนจีนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จีนเยอะมากนะฮะ
อ่าจีนจีนเยอะ
แล้วก็ในของเรื่องของแบรนด์ก็มี แต่ถามว่าเราตอบไม่ได้หรอกว่าบางทีหน้าตาเหมือนกันปั๊มแบรนด์มาเลยแบรนด์ยี่ห้อดังๆมาเลย
อืม
อาจจะจีนก็ได้ หรือจีนจีนก็มี
อืม อ่า
มันเลยตอบไม่ได้ฮะว่าจะอยู่ได้นานมากน้อยแค่ไหนที่เหลือก็แล้วแต่ดวง
อ๋อ อ๋อ ต้องวัดดวงด้วยเหรอตัวนี้
อ่าวัดดวงอ่าถูกต้อง แต่ว่าข้อดีของพวกนี้คือหนึ่งราคาเขาจะไม่แรงมาก มีเริ่มต้นสตาร์ทตั้งแต่ประมาณ แปดร้อย ถึงหลัก
Okay.
สามพัน กว่า สี่พัน ก็มี
อ๋อหลักร้อย
หลักร้อยถึงหลักพันถึงหลัก สี่ห้าพัน ก็มีนะครับ แต่อันนั้นก็คือแล้วแต่ดวง
โอ้
ถ้าเจอร้านที่ดี ข้อเสียของการซื้อหลอดพวกนี้ตามเว็บหรือตามเพจตามอะไรพวกนี้
อ่า
เสียคุณต้องถอดไปเปลี่ยน แต่ข้อดีของการมาติดตั้งกับทางร้าน บี ที คือ มีหน้าที่เข้ามาหาเราอย่างเดียวที่ร้าน
โอ้โหแน่น
นั่นคือจบครับ
แน่นอนนะ
อ่า
tie-in เบาๆด้วย <laughs> ไอ้ตัวนี้มันมีลูกเล่นไหมคือหรือเปลี่ยนได้แค่หลอดอย่างเดียว
tie-in เบาๆแอบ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  ตัวพวกนี้จริงๆมันจะเปลี่ยนแต่หลอดอย่างเดียวครับ เปลี่ยนในเรื่องของเพิ่มความสว่าง เพราะว่าโดยปกติทั่วไปทำไมเขาถึงนิยมหลอดที่เป็นหัวลูกแก้วมินิแบบนี้เพราะเขาเชื่อกันว่าพวกนี้จะช่วยคุมแสงให้
อ่า อ
แสงจะพุ่งไปได้ไกลขึ้น
ืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นกันในใน part ต่อไปนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน
มัน ทำเพิ่มแบบเป็นสีเอ๊ะ devil ได้ไหม
เพิ่มได้ไหม ถ้าเกิดเขายอมทำก็เพิ่มได้ฮะ ไม่มีปัญหา แต่ถามว่าข้อแรกก่อนเลย
อ๋อ
Devil เนี่ยทำไปเพื่ออะไรได้สวยงามอย่างเดียว
อ่าใช่
แล้วก็ลองคิดสภาพโคมเป็นโคมเบ้าใหญ่ๆ แล้วไอเนี้ยกระจุกหนึ่งอยู่แค่เนี้ย
อ่า อ่า
มันมันมองเหมือน
เออเออ
อ่าเหมือนอะไรมาแปะอยู่
มันไม่ได้โตเหมือนโปรเจคเต่อร์
ใช ถูกต้องครับนี่แหละครับ
อ่ะทีนี้ในส่วนของโปรเจคเตอร์ครับเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการของมันผมเพิ่งคุยกับพี่สันในเมื่อเย็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็น แอล อี ดี แล้ว
เดี๋ยวนี้นะ ปัจจุบันนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะรถออกใหม่ก็ดี
อืม
หรือว่า ในของที่ติดตั้งขายทั่วไปก็ดีจะเป็นโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ
มามาพร้อมกับเซตนี้เลย
มาพร้อมกับเซตนี้เลยทำไมถึงเป็น Bi แอล อี ดี เพราะว่าข้อแรกเลยในเรื่องของความร้อนที่มันเกิดขึ้นจากข่าวที่เราเคยเห็นสมัยก่อนว่ามีไฟมงไฟไหม้นู่นนี่นั่น
อืม อ่า
อันนี้ไม่ไหม้ อันนี้จะระเบิดอย่างเดียว
อืม เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่
โถ จะดีอยู่แล้วจะดีอยู่แล้ว
นะครับ จะดีอยู่แล้วนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยจะควบคุมความร้อนได้ค่อนค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องของการระบายความร้อนก็จะชัดเจน
อืม อืม
ว่าจะไม่มีความร้อนสะสม ไม่เหมือนกับยุคของซีนอน
อ่า
ข้อเสียของซีนอนคือหลอดเดี๋ยวเสียเดี๋ยวบัลลาเสียนู่นนี่นั่นแต่พวกนี้จะเป็น built-in built-in ทั้งหมดอยู่ในลูกแก้วลูกเดียวอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
ไม่มีไม่มีอย่างอื่นแล้วนี่คือหนึ่งชุดพร้อมติดตั้งได้เลยนะครับ
โอ
น้ำหนักดีฮะ
้
ปกติตอนเช้ายก weight ได้นะน้ำหนักไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวกล้องเข้ามาดูหน่อยก็ได้ครับ
จะเป็น เจ็ดสิบ วัตต์นะครับ เป็นเลเซอร์นะฮะ ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของแสงความคมความชัด ส่องได้ระยะไกลนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญการเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้ข้อดีหลักๆเลยคือไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง ไม่เดือดร้อนชาวบ้านนะครับนี่แหละ
อืม
ซึ่งมันจะต่างจากหลอดพวกนี้ ซึ่งจะให้ความฟุ้งความกระจาย
อืม
องศาของไฟคือได้เหมือนเดิม อาจจะไกลขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ฟุ้งอ่ะฟุ้งแน่นอน
อื
นะครับ
ม โอเคเข้าใจแล้ว
อ่า ทีนี้นะวันนี้ที่เจอกันอยู่ก็คือ เดี๋ยวสมาชิกสนใจ แอล อี ดี กันไปเปลี่ยน
ใช่
แอล อี ดี แอล อีดี
ใช่
เจ้านั้นก็ดีเจ้านี้ก็ดีเจ้านู้นดีหมด
ถูก ถูก
ผมไม่ไม่ทำลายใครเลย อย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ผมใช้คำว่าสะดวกแบบไหนจัดแบบนั้น
อ่า
อ่า ง่ายที่สุด
แต่ถ้าจะให้แนะนำอันนี้จบสุด
ถ้าผมแนะนำผมแนะนำโปรเจคเตอร์จบสุดอยู่แล้วครับ อันนี้นะครับก็คือเราอยู่ในวงการไฟมา สิบห้า ปี เริ่มต้นตั้งแต่สมัยซีนอนเลย
อ่า
จนกระทั่งมาปรับเปลี่ยนเป็นยุค
อ่า
แอล อี ดี เนี่ย เราเห็นวิวัฒนาการและพัฒนาการทั้งหมดของสินค้ามาตลอด
อืม
แล้วเราก็ได้มีการลองใช้เองนะครับ มันเลยทำให้เรารู้ว่าไอ้คำว่าโปรเจคเตอร์ by แอล อี ดี เนี่ยทุกวันนี้ตอบโจทย์ค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ณวันนี้ก็เหมือนกันก็จะมีพวกรถป้ายแดงที่เป็น แอล อี ดี มาจากโรงงานก็ยังมาเปลี่ยนเป็นของเราเหมือนกันเป็นสินค้าของเราเหมือนกันนะครับในทุกๆสาขาที่เรามี
อืม อ่า เดี๋ยวก่อนเราจะไปดูไฟกันเนี่ย ทางร้าน แอล อี ดี ก็มีโปรเจคเตอร์
ครับ
แอล อี ดี ก็มี
ครับ
ขอราคาหน่อยครับ ราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นของที่ร้านนะครับถ้าเป็นหลอด แอล อี ดี ประมาณนี้ เอช สี่ นะครับทั่วไปนะครับเริ่มต้นที่คู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
รับประกันยังไงพี่
รับประกันหนึ่งปีเต็มมีหน้าที่อย่างเดียวถ้าดับขับมาหาเราพร้อมโชว์ใบเสร็จนั่นคือจบครับไม่ต้องทำอะไร
อืม อืม หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ใช่หนึ่งปีเต็ม
นี่ สบายใจ
สบายใจนะครับ
ไม่ต้องไปซื้อแล้วแม่งมาเสี่ยงวัดดวง
ถ้าไปสั่งตามเว็บตามเพจหรือตลาดดังๆอย่างบ้านเราพูนทรัพย์คลองถม
<laughs> อ่า อ่า
ข้อดีคืออาจจะราคาถูกกว่านี้แต่คุณต้องลุ้นเอาเองถ้าเสียคุณต้องขับไปหาเขา
ใช่ อืม
แล้วเขาจะต้องให้คุณถอดหลอดไปให้เขาเขาไม่ลงมาทำให้คุณนะครับคุณจะต้องเป็นคน service เขาตัวเองทั้งหมดแล้วก็เอามาเปลี่ยนใหม่เองในขณะที่ถ้ามาหน้าร้านเราเรามีช่างผู้ชำนาญการทำให้หมดดูแลให้หมดลูกค้ามีหน้าที่แค่มาจอดแล้วก็นั่งรอ
อืม อืม นี่ฮะ ดีฮะ ตรงนี้มันจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงแต่แม่งซื้อความสบายใจ
อีกนิดนึงเพื่อการดูแลครับเพราะว่าจริงๆแล้วราคาทุกอย่างที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยเขาเพิ่มในเรื่องของการ
นะ
service ไว้แล้ว
อ่า
แล้วทุกครั้งที่มา service คำว่า service คือฟรี
อ่าถูก
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ในประกันไม่มีค่าใช้จ่ายทุกกรณี
ถูก ถูก อ่าฮะ
อ่าครับ
แล้วถ้าเป็นส่วนของโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี
โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ทุกวันนี้ปัจจุบันเริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่สี่สิบ
อืม
วัตต์เลยเรามีตั้งแต่ สี่สิบ วัตต์ สี่สิบห้า วัตต์ เจ็ดสิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์ เจ็ดสิบแปด วัตต์นะครับตัวท็อปสุด
อ่าเสริมนิดนึงพี่เรื่องของวัตต์ ถ้ารถใช้งานทั่วไปเนี่ย แนะนำว่ากี่วัตต์
ถ้าในเรื่องของวัตต์เนี่ยมันจะเริ่มจากไอก่อน
อืม
ไอแล้วก็จาม
อุ้ย
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
วัตต์เนี่ยนะครับในในปกติทั่วไปผมอธิบายอย่างนี้หลอดเดิมๆของรถยนต์ทั่วไปจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบห้า วัตต์นั่นคือหลอดปกติแต่ว่าทำไม
ครับ
แอล อี ดี สี่สิบ วัตต์ถึงเอาอยู่เพราะว่าในเรื่องของความสว่าง แอล อี ดี สี่สิบ วัตต์เนี่ยจะเพิ่มกำลังวัตต์ขึ้นไปเต็มที่ ห้าสิบห้า เหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของกำลังไฟอาจจะจ่ายไม่เท่ากันแต่การกินไฟมันน้อยกว่า
อืม อืม อืม
เท่านั้นเองในเรื่องของวัตต์ที่เต็มจริงๆส่วนใหญ่จะแนะนำตั้งแต่
อืม
ห้าสิบห้า ขึ้นไป
อ๋อ ห้าสิบห้า
นะครับ
ขึ้นไป
รองรับได้ถึง เจ็ดสิบแปด วัตต์ด้วยซ้ำนะครับในบ้านเรารถทุกวันนี้รับได้ เจ็ดสิบแปด วัตต์เพราะว่าความร้อนของ แอล อี ดี ไม่เท่ากับซีนอนสมัยก่อน
อือฮึ
ซีนอนก็มีนะครับ เจ็ดสิบ วัตต์ก็มี หนึ่งร้อย วัตต์ก็มีแต่ว่าทุกวันนี้ที่เขาไม่ใช้กันเพราะว่าความร้อนของหลอดสะสมมันสูงเกินทำให้โคมอาจจะเกิดการละลายโคมแตกรายงานเร็วขึ้น
ทีนี้ไอตัวที่เป็น แอล อี ดี ที่มันเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เนี่ย มันมีพัดลมเนี่ยมันดีขึ้นมากเลยใช่ไหม
ครับ มันจะมีความเร็วของพัดลมที่ระบายอากาศในเรื่องของความร้อนทำให้อากาศมันโฟลว์ขึ้นและชิปก็จะเย็นตลอดเวลานะครับ
อืม อ่า อย่างนี้ อ่า อุณหภูมิภายในหลอด ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน
โอ้เดี๋ยวนี้เบาลงเยอะฮะ
มัน มันก็จะเบาลง ซึ่งมันก็จะลด อ่า อาการโคมเหลืองได้
ถูกต้องครับ
มันจะอยู่ได้นานกว่าเดิม
มันจะอยู่ได้นานกว่าเดิมครับเพราะว่าหนึ่งลดเรื่องความร้อนลงไป
อื ม
ปัจจัยหลักที่ทำให้โคมแตกรายงานและเหลืองคือความร้อน
อืม
ร้อนจากภายนอกและร้อนจากภายใน
อืม
ทุกวันนี้ที่เราเจอกันอยู่คือจอดรถตากแดด
อืม
หลอดในโคมก็ร้อน
อ่า
คราวนี้ก็ยิ่งจะไปกันใหญ่เลย
อ๋อ
ก็เลยว้าวุ่นกันเลยทีเดียว
เฮ้ยโอ้โห
นะฮะเออไม่ใช่
กำลัง in trend เลยครับนี่ นี่นะฮะเป็นอีกหนึ่งความรู้นะเพื่อนๆนะ
ครับ
โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เนี่ยมันระบายความร้อนซึ่ง
ระบายความร้อนในตัวครับ
ซึ่งอายุของอ่าอาการโคมเหลืองเนี่ยแม่งก็จะยาวออกไปอีกก็จะเป็นไม่เป็นกันง่ายขึ้นกว่าเหมือนเมื่อก่อนนะเออเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากถ้าเกิดเปรียบเทียบกับของเดิมเมื่อก่อนมันโปรเจคเตอร์ที่เป็นซีนอนก็
ใช่ครับ
สี่พันเก้าร้อยไหม
สี่พันเก้าร้อย ถูกต้องครับ
เออเพิ่มมาอีก หนึ่งพัน
เพิ่มมาอีกพันหนึ่งเพื่อเป็นไบ แอล อีดี
นวัตกรรม
แล้วทำไมถึงแนะนำเป็นไบ
อ่า
แอล อี ดี ข้อดีของไบ แอล อี ดี คือเนี่ยครับจบแล้วในหนึ่งชุด ไม่ต้องมีบัลลาดไม่ต้องมีหลอดแยก ทุกอย่างจบแค่สายสี่เส้น ไฟต่ำไฟสูงจบแล้ว
อ่าปัญหาปลั๊กหลวมหายไป
หายไปแน่นอนฮะในเรื่องของเดี๋ยวติดติดดับดับปลั๊กไม่แน่นนู่นนี่นั่นหายไปแล้วฮะข้อแรกเพราะว่าพวกนี้เราจ้ำอย่างดี
<laughs> เออ อ่า อืม อ่า
นะครับ แล้วก็มีการเชื่อมบัตรกรีเก็บงาน ข้อสองในการ service เนี่ยพวกนี้จะบอกเลยว่าความทนทานของชิปเนี่ยทางโรงงานที่เราสั่งผลิตอ่ะเขาทดลองมาแล้ว ในการทั้งจะแช่น้ำแข็ง
อืม อืม
หรือเข้าไปในตู้อบที่มีความร้อนแล้วเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยเขาลองกันมาหมดแล้วนะครับเขาถึงได้กล้าที่จะลงมาทำและในแบรนด์ของเราที่เราทำอยู่ในแบรนด์ของ
อืม อืม
บี ที เนี่ยเราจะสรรหาแต่ของที่มีคุณภาพอยู่แล้ว เพราะว่าเรามองว่าถ้าลูกค้าเสียเงินแล้วต้องมานั่งจุกจิกในการทำในการแก้ไม่ใช่เรื่องละ
เชื่อครับร้านร้านนี้นอกจากสินค้าจะดีนะเวลาออกงานนะพิตตี้แม่งก็คัดดีเหมือนกัน
อย่างนั้นไม่ไม่ work
<laughs> เบอร์ตองตัวท็อปเลยร้านนี้บอกเลย
อ่ามันมันเป็นคอนเซปต์ของร้านครับ เพราะว่าเราเป็นคนรักครอบครัว
ส่วนครอบครัวเรา
ครอบครัวเราฮะ เราก็เลยอยากให้คนอื่นได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆอ่าจริง
แม่งไม่หลุดด้วยแม่งไม่หลุดด้วย
ๆ เราจะไป
คนดีคนดี
เราจะไปในนามที่เราหาพริตตี้ไปเราจัดไปให้เพื่อน
เพื่อน
เพื่อนฮะ เรามีเพื่อน
กูสินะ
แม่มันก็มีเพื่อนอีกหลาย ๆ คน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป test ไฟให้ดูกันดีกว่า
ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเป็นอย่างที่พูดไหม
อ่ะเพื่อนๆไปดูกันครับผมอ่ะนี่นะครับอุปกรณ์ test ไฟเราพร้อมแล้ว
ใช่ครับ
นี่ฮะเราประกอบกันเมื่อกี้สามชั่วโมงผ่านไปเสร็จแล้ว
ตุ้ย เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะครับว่าระหว่างหลอด
<laughs>
แอล อี ดี แบบนี้ที่ขายกันตามท้องตลาดทั่วไปกับโปรเจคเตอร์ไบ แอล อี ดี แบบนี้ อันไหนแสงจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาเห็นกันด้วยตาดีกว่า
นี่ ดูกันให้เคลียร์เลย
อ่าชัดโอเค
อันแรกครับขอ แอล อี ดี ก่อนเลยครับพี่
จัดให้ครับ สังเกตไหมครับว่าอันนี้ผมอาจจะตั้งโคมไม่ตรงนะ ไม่ต้องตกใจ เขามีเส้น cut off เหมือนกันนะครับ เส้น cut off ที่เห็นแต่ว่าแสงที่มันฟุ้งไปด้านบนเนี่ยค่อนข้างเยอะ อันนี้ที่เราลองเนี่ยเป็นจานฉายของ Vios นะครับ ตัว Vios สองพันสิบ
อืม อืม
ซึ่งทำไมถึงเอารุ่นนี้มาลอง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีปัญหาเยอะมากในเรื่องของ reflector
เดี๋ยวครับพี่เราไปอยู่ตรงนู้นผม
เชิญครับเดี๋ยวไป
อ่าบางคนไม่เข้าใจคำว่าเส้น cut off คือตรงไหน
อ่า
อ่าคนที่ไม่รู้เรื่องระบบไฟรถอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เส้นที่เป็น
ก็คือจะเป็นแนวเส้นที่มันเป็นเส้นอ่า
ถูกต้อง อันนี้เขาเรียกแนว cut off
และทีเนี้ยไอ้นี่มันคือส่วนเนี้ย
ส่วนนี้คือส่วนที่มันฟุ้งเกินออกมา อันนี้คือมาจากหลอดที่เป็น
อืม
แอล อี ดี แบบนี้นะครับ เป็นหัวมินิโปรเจคเตอร์แบบนี้ที่ขายกันตามท้องตลาดทั่วไป
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมเปิดของ แอล อี ดี ไบ แอล อี ดี ที่เป็นโปรเจคเตอร์เทียบเป็นยังไงนะครับ
อ่า อันนี้คือเส้น cut off เห็นได้ชัดเลย
ถูกไหมครับ แล้วก็เส้น cut off ของเราจะชัดมาก
อืม
นะครับ ด้วยความเคลียร์ความชัดของแสงแบบนี้มันจะชัดกว่า นี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่บอกว่าทำไมถึงแนะนำให้เป็นโปรเจคเตอร์
อ่า
ถ้าเกิดทุกท่านที่ตามผมเนี่ยจะเห็นว่าเวลาผมเข้าไปเม้นในว่าจะเป็นเพจไหนกลุ่มไหนก็แล้วแต่
อืม
เวลามีสมาชิกถามหรือว่าเพื่อนๆถาม ผมจะย้ำคำเดียวว่า ถ้ามีกำลังจบโปรเจคเตอร์เถอะครับ ยังไงจบกว่าแน่นอน เสียทีเดียวเสียเจ็บและจบ
มันเจ็บกว่านิดนึงแต่มันแต่มันจบเลย
นิดเดียวฮะ แต่จบเลย
เนี่ยฮะ ดูเส้นตัดชัดเจน
เราเห็นชัดๆเลยครับ
ไม่มีฟุ้งเลย
ใช่ว่าความคมความชัดมันเป็นยังไง เราเห็นชัดๆเลยตัวนี้
แล้วความสวยงามของโปรเจคเตอร์นะ
นะครับผม
หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจ มันมีลูกเล่นคือวงแหวนบางทีก็ทำเป็นตา
มีวงแหวน
devil ได้อะไรได้
มี devil ตาแดงตาฟ้านะครับนะมันก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่กำลังที่ลูกค้าอยากได้นะครับ
อ่า อืม อืม นั่นแหละฮะ
ซึ่งจากด้วยมือที่ทำมันเนี่ย ในส่วนตัวผมผมจะขายหลอดที่เป็น แอล อี ดี น้อยมาก
อืม
เราจะเน้นขายแต่คำว่าโปรเจคเตอร์เพราะว่าเราเราแนะนำลูกค้าตรงๆเลยว่าใส่แล้วจบ
อ่า
ง่ายที่สุดแล้ว
โอเค
ครับผมไม่ต้องเสียเงินหลายรอบ
ก็วันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับความรู้ครับ เดี๋ยวสุดท้ายนี้พี่สันฝากแนะนำร้านหน่อยครับ เปิดปิดกี่โมงอะไรยังไง
ร้านนะครับ ปกติเราจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับเปิดตั้งแต่
อ่า
สิบโมงถึง สองทุ่ม
อืม
แต่ถ้าถามว่าลูกค้าบอกว่าอยากเข้ามาตอนทุ่มหนึ่งได้ไหม
อืม
ได้ฮะ ขอแค่โทรมา <laughs> เบอร์โทรติดต่อหลักๆนะครับ
เบอร์โทรเดี๋ยวเราขึ้นให้
ก็เดี๋ยวให้ขึ้นในให้หน้าที่หน้าคลิปแล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ
อ่าฮะ
เราเข้ามาทำผมมีพิเศษให้ สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
เพิ่มขึ้น
เอาโถถูก
เอ้ยไม่ใช่
จะดีอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราลดลงให้ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ามีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์
จากคลิปนี้แต่ข้อแม้คือต้องกดติดตามในช่อง YouTube ตัวนี้ด้วย
อ่าโอเคครับผม
อ่า นะครับ
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่สันมากๆนะครับ
โอเค
แล้วก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ เจ เจ Event Aholic ด้วยนะครับ
ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับพี่สันสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ